พระมา จโรกา ทิปติ สหัมปติ ยาจาทา สันติตาสันตา ปรา ราสาคชาติกา เท เส ตุธรรมา
องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมแด่องค์พระอริยสัจธรรมด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมในองค์พระอริยเจ้าด้วยเสียงกล้าว ขอกราบโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีล ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความเจริญในธรรม จงเกิดมีแก่ คณะศรัทธาสายบุญทุกท่านทุกคน ที่พวกเราทั้งหลาย ได้มีโอกาส มาสร้างบุญกุศล ที่วัดธรรมใจ สร้างบารมีเรา ให้เกิดขึ้นกับจิตกับใจ ในห้วงเวลาการสร้างคุณงามความดี ถือว่า เป็นบุญอย่างยิ่งที่พวกเราได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ ได้มีโอกาส สร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้น ก่อนที่เวลาของชีวิตเราจะ หมดไปหมดไป ดังนั้น การกฐินปีนี้ ได้มีโอกาส ถือว่า เป็นอีกวัดหนึ่งที่ สร้าง วัดขึ้นมา โดยมีคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ และก็การอุปถัมภ์อุปถัมภ์ จากคณะศรัทธาญาติโยม ช่วยกันคนละ เล็กคนละน้อย แล้วก็ ขับเคลื่อนงานพระศาสนา จนให้ห่วงเวลาที่ผ่านมานี้ เป็นเวลา 14-15 ปีจนถึงปีนี้ ให้สำเร็จลุล่วงศาลากันตวีราจารย์ เป็นศาลาที่คณะสงฆ์ เห็นพ้องต้องกันและก็คณะกรรมการ เห็นพ้องต้องกันว่า เมื่อพระอาจารย์ ได้นำคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์และก็ นำจิตวิญญาณของคณะศรัทธาญาติโยม เพื่อที่ขับเคลื่อนงานพระศาสนา ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และก็ประจักษ์ เป็นหลักฐานและก็สัมฤทธิ์ผล ก็คือเห็นเป็นรูปธรรม ดังนั้น บริบทนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ คณะศรัทธาญาติโยมที่ได้ติดตาม แล้วก็มีส่วนร่วม ในการ ถวายจตุปัจจัย มอบ กำลังกายกำลังทรัพย์ เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และก็ปฏิบัติอามิสบูชาบ้าง ตามโอกาสที่พวกเราได้มีโอกาสสร้างบารมีร่วมกัน ดังนั้นหลักใหญ่ใจความ ที่พวกเราได้เห็น ก็เลยได้มีการสร้างศาลากันตวีรจารย์ ซึ่ง เป็นศาลาหลังนี้ที่ คณะสงฆ์และก็กรรมการวัดและก็ผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์ ช่วยกันสร้างศาลาหลังนี้ด้วยความตั้งใจ ใช้เวลาสร้าง3 เดือน มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ศาลาหลังนี้ งบประมาณในการสร้าง ประมาณเกือบ 20 ล้านบาท กฐินปีนี้ไม่ได้มีปัจจัย เป็นตัวเลขแต่เป็นศาลาเลย มูลค่า 20 ล้านบาท ดังนั้น ขอให้พวกเรามาภาคภูมิใจว่า มันเป็นศาลาที่จะก่อประโยชน์ และหลายท่านหลายคนมาแล้วก็เกิดความ ภูมิใจ เพราะตรงนี้เป็น center เป็นจุดศูนย์กลางของวัดถ้ำผาแด่น เหมือนตรงนี้เป็นตัวขับเคลื่อน งานพระศาสนา และทุกคน ได้มาเห็นเสาศาลา และได้มาเห็นความมุ่งมั่น โดยหลักพระศาสนา พลังที่เป็นการขับเคลื่อนก็คือศรัทธา ความศรัทธานี้มันมีกำลัง มันเป็นกำลังที่สำคัญ ที่พระพุทธองค์ให้คณะพุทธบริษัท ได้ขับเคลื่อนทุกอย่าง ถ้าเราศรัทธาแล้วไซอะไรก็ตาม จะมาหยุดยั้งความตั้งใจพวกเราไม่ได้ ดังนั้น องค์ประกอบสำคัญ พวกเราทำด้วยความศรัทธา คุยกับคณะศรัทธา โดยเฉพาะคณะภิกษุสงฆ์และก็กรรมการวัดตลอดจนช่างต่างๆ ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงรวมจิตรวมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความสมัครสมานสามัคคีนี้จะเป็นองค์ประกอบสำคัญ ในการขับเคลื่อนงานพระศาสนาอะไรก็ตาม ถ้าพวกเราขาดความสามัคคีแล้วไซ อะไรก็ตามจะไม่สำเร็จตามที่เราพึงปรารถนา ดังนั้นองค์ที่จะเป็นบริบทในการขับเคลื่อนงานพระศาสนานี้ พระองค์จึงได้ให้การกฐินเกิดขึ้น ความสมัครสมานสามัคคีของคณะสงฆ์ จะต้องขับเคลื่อนงานพระศาสนา เป็นตัวหรือเป็นบุคคล หรือเป็น person ที่จะต้อง ขับเคลื่อนงานพระศาสนา โดยเฉพาะ เป็นพุทธานุญาตให้คณะสงฆ์พร้อมคณะพุทธบริษัท เห็นสมควรขับเคลื่อนงานด้วยกัน ก็คืองาน เรียกว่ามีพุทธานุญาตในการกฐิน สงฆ์ในอาวาส สงฆ์ในอาวาสอื่น รวมกันต่างมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยกันครั้งพุทธกาลนี้กฐินเกิดขึ้นเพราะว่า ครั้งเมื่อก่อนนี้พระสงฆ์ขาดผ้าที่จะตั้งมาห่ม เกิดอาการทุกข์ก็หนาวบ้างร้อนบ้าง หรือว่าเกิดปัญหาตามมามากมาย ทำให้ขาดผ้า สงฆ์ทั้งหลายเมื่อบวชเข้ามาแล้วไม่มีใครอุปถากอุปถัมภ์ ก็ไปขอผ้า หรือไปเก็บผ้าจากขยะ ที่เขาทิ้งไม่เกิดประโยชน์มาซักให้สะอาด แล้วก็มาเย็บมาด้นมา เอาเป็นผืนผ้าเป็นผืนเดียวกัน เมื่อญาติโยมมาเห็นแล้วก็เกิดความสลดสังเวชใจ เกิดความอยากจะมีส่วนร่วม ในการมีส่วนร่วมในการเย็บผ้าขึ้นมา ก็เลยอาสาเข้ามา ก็จะเป็นแรงสามัคคีกัน แรงสามัคคีของคณะพุทธบริษัท ภิกษุสงฆ์ สามเณรอุบาสกอุบาสิกา และก็คณะพุทธบริษัท อยากจะมีส่วนร่วม ก็เลย เป็นการหล่อหลอมโดยใช้เรียกว่า เป็นพิธีตรงหนึ่ง โดยมีพระวินัยเป็นจุดรองรับ ให้พวกเราได้มีโอกาสร่วมกัน ดังที่เราจะเห็นภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ในอาวาส ได้ต่าง เย็บผ้าช่วยกัน คนละไม้คนละมือช่วยกันกุลีกุจอ มีอะไรปรึกษากัน มี